เข้าสวนอีกละ มีอยู่หน่วยเดียว เด็ดนางไปกินซะก่อน เด็ดยากแท้ หมดข้างมีอยู่หน่วยเดียว <laughs> บักถั่วดำ คือเพิ่นเฒ่าเพิ่นเหี่ยวแล้วมั้งนี่ ได้หน่วยเดียวก็กินแล้วว่าสิบ่อันกินบ่กล้ากินคือเพิ่นสิเหี่ยวนี่นะนี่เป็นนิ่มๆไหมสิพามาเบิ่งต้นนี้ที่ว่าเอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงราดนางนะ นี่ หล่นแหมน่ะ ดอกหล่นแหมนี่ นี่ นี่ ดอกหล่นตายเลยทีนี้ งานเขาสุดใหญ่ละ ดอกบ่ติดนี่ นี่ ดอกบ่ติด ดอกเน่าเลย ดีนะบ่เอามาราดต้นนั้นนำ ดอกเพิ่นนั่นเหี่ยวเหี่ยวเห็นบ่สองดอกเลย แต่ดอกใหญ่ยังอยู่ ถ้ารุ่นดอกใหญ่ทีนี้ ดีนะฝนตกใส่ ถ้าถูกแดดคือสิอั่น ไปทั้งต้นบ่ก็ยังบ่รู้เนาะ อืม บักถั่วอิหยังนี่ ข้างบักใหญ่มีอยู่หน่วยเดียวโคโล ผลผลิต <laughs> ผลผลิตลูกเดียว โอ้ย น้ำกุหลาบนี่ก็แต่แม่น ดอกเพิ่นเป็นจั่งซี้เพิ่นเป็นตัวผู้รึตัวแม่รึเป็นกะเทย มันกำลังสิบานเบิด มดก็มาเจาะแม่นบ่ เพิ่นก็ผสมเกสรทีนี้ เพิ่นสิได้ติดลูก ได้ติดลูก อันนี้ดอกตัวผู้รึตัวแม่รึกะเทย ต้นนี้ใหญ่อีหลีเดะนะ ต้นเพิ่น หนูก็เข้ามาเดะเดี๋ยวนี้ หนูก็เข้ามาพู้น เอาเสียมสับไปนั่น ว่าสิเอานั่นมาดักเพิ่นไว้ โอ้ มดหลาย มดมาเจาะบ่ อั่น มันเลยบ่ติดหน่วยรึจั่งใด อั่น เป็นดอกว่าแต่หล่นทิ้งแบบว่า บ่มีหน่วยนั่นแหม ค่ามันเป็นดอกแล้ว มันหล่นมันก็สิต้องเป็นกระดองงาช้างขึ้นมาแม่นบ่ โอ้ อันนี้ อั่น บักหุ่ง ดอกเพิ่นเป็นนี่จุ่มอยู่ อันนี้ดอกตัวผู้รึตัวแม่นี่เบิ่งบ่เป็นนี่ เดี๋ยวไปข้างในคือมันมีหน่วยแล้วล่ะนะ หน่วยน้อยน้อย ร้อนเดะมื้อนี้ เมื่อวานฝนตก เมื่อวานฝนตก มีหน่วยเดียวโคโลนี่ นี่ มีหน่วยเดียวโคโล คือสิเป็นตานิ่มแล้วล่ะเบิ่งทรงนี่ นิ่มแล้ว เฒ่าแล้ว หน่วยเดียวก็เฒ่าแล้ว ค่ะบ่มีดอกบ่มีหน่วยบ่ติดผลผลิตอิหยังนี่ก็สิรื้อทิ้งละ เอาผงชูรสกับอันน้ำมันกระทิงแดง กับกะปิ คนๆใส่กันเอาไปฉีดแล้ว ถ้าเบิ่งว่าสิติดบ่ติดแค่นั้นล่ะบัดทีนี้มดหลายๆเลยทีนี้พู้นน่ะมดไต่ยั่วๆๆอยู่ สงสัยได้กินกระทิงแดงกับอันกะปิเนาะ มดหลายๆทีนี้มดมาแล้ว ให้ติดหน่วยให้ได้กินแหน่ ค่าเก็บไว้ได้นี่สิอั่นหาอิหยังน้อมาคุมหน้าหนาวน่ะ ค่าเพิ่นบ่ตายก็ดีนะเพิ่นสิได้ใหญ่ไปเรื่อยๆเนาะ ต้นใหญ่เติบล่ะ เสียดาย ค่านางบ่ตายนี่ เอาไว้กินปีหน้าให้เพิ่นเป็นหน่วยอีกจั่งซี้เนาะ สงสัยคือสิบ่รอดล่ะค่ะถูกหิมะตกใส่นี่ เอากระสอบมาคลุมบ่ <laughs> ว่าแต่อันนี้เลายาวนั่นแหมสิคลุมจั่งใดมัดขึ้นแล้วคลุมบ่จั่งใด บ่รอดคือเก่าล่ะ พาเข้าสวนมาเก็บบักถั่วหน่วยเดียวนี่ โคโลอยู่ เดี๋ยวสิไปอั่นยำขนมเส้นกับปลาแซลมอน หั่นๆใส่ ไปจ้าไปกินข้าวนำกัน กินยำปลาแซลมอนกับขนมเส้น ยำปลาแซลมอน เส้นโซเม็ง เดี๋ยวยำปลาแซลมอนกันเฮ็ดน้ำมันยำกันจ้า ซั่วขนมเส้น น้ำยำ ถ้ามีผักอันใบหอมเปรย์ใส่คือสิแซ่บนะคือสิหอมห่วยนะนี่เนาะบ่มีผัก น้ำยำ น้ำยำ โอ้ย กระเด็นกระดอนเหม็นแล้วเนาะทีนี้ อืม มาเด้อจ้า มาแซ่บๆนำกันมื้อนี้แซ่บๆนัวๆนำกัน ขนมขนมเส้นสองจับ ปลาแซลมอนเส้น แตง ยำแตงใส่นำ ยำแตงใส่เครื่องลูกเอาไว้ <laughs> กับอันถั่วนี่จะถั่วได้กินแล้วเด้หน่วยเดียว มีหน่วยเดียว เบิด เบิดสวน เบิดข้างมีหน่วยเดียวถั่ว อืม มาเลยจ้าแซ่บๆนำกันลุยแล้วที่นี่ ขาตั้งกล้องก็บ่มีได้เดี๋ยวนี้ เอาเหียเห็นบ่มีอยู่เห็นเหียนะ หืม ถั่วมันสิเบิดอายุแล้วมันนิ่มนะแม่อืมมันมากรอบเลย ถั่วดำ มันเบิดอายุแล้ว อืม มันเหี่ยวแล้ว มันเฒ่าแล้ว มีหน่วยเดียวหนึ่งก็เด้อ มาได้จ้ามาแซ่บๆนัวๆนำกันมื้อนี้อืม ซั่วขนมเส้น กินแล้วหิวข้าว ใส่อีกก็น่า ใส่ให้มันฉ่ำๆไปเลย มาเลยจ้าที่นี่ แซ่บนำกัน เผ็ด เผ็ดหลาย ทั้งพริกป่นทั้งพริกสดนำ อืม อืม <laughs> ถั่วปลูกเอง มีลูกเดียว <laughs> มันเฒ่าแล้วนะ มันบ่กรอบ เดือนแปดสิ้นเดือนแปดค่าบ่ติดหน่วยก็ติดดอกก็สิ โค่นทิ้งละ ป่าเพิ่นไล่ก่อน มันจะออกไข่อีกเหรอ อืม แซ่บอยู่ โอ้เผ็ด สับแตงใส่หน่อยนึง ข้ามีบักฮุ่งเห็นสิแซ่บนะ อืม อืม เรื่องของเรื่องมันบ่มีขาตั้งกล้องอ่ะมันก็เลยใส่มือไปละ เดี๋ยวมันสิปิดกล้องบ่ได้นะ อืม มื้อนี้แดดดี หอมสดกิน เด็ดมันก็แซ่บเนาะ ว่าแต่กินปากแห้งเนี่ย กินแล้วต้องฟ้าวแปรงฟัน มันติดปากเลยเนาะ อืม เอา เดี๋ยวกินต่อกันจ้า บ่มีมือถือ แซ่บ กินแล้วหยุดบ่ได้เด้เนี่ย กินแล้วหยุดบ่ได้ อืม อืม บักฮุง ดอกบานแล้ว จักอันเป็นตัวผู้ตัวแม่ จักเป็นกระเทยบ่ฮู้เบิ่งบ่เป็น ดอกเพิ่นบานน่ะแล้วเพิ่นมีอันเกสรบ่อง บ่องอันหัวอันไหม เขาเอิ้นตัวแม่ติหรือจั่งใด อืม กินให้แล้วก่อนเดี๋ยวสิพาออกไปเบิ่ง สวนอีกเทื่อหนึ่ง อืม ดอกบักหุ่งบาน แซ่บ ว่าสิไปเอาขนมเส้นมาหยำซะอีก ย้านกินบ่เบิดนะ กินไปแล้วสองจับ เคี่ยวๆหวานหวาน อืม เดี๋ยวสิพาออกไป เบิ่ง ดอกอันนี้ ผู้ใดฮู้ว่าอั่น ดอกผู้ดอกแม่ดอกหยัง กระเทยอีโอปลา เอา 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 โอ้ย เพิ่นไปเข้าไปหยังล่ะในนั้น ฮะเพิ่นไปเฮ็ดอีหยัง เพิ่นไปมุดอีหยังในดอกบัว เพิ่นบานออกเป็นหน่วยแล้วนะ <laughs> หน่วยมีข้างในอยู่นะเห็นละบักฮุ่งแม่เด้เนาะเพิ่นว่าฮึจั่งใดนี่ กะเทยฮึผู้ฮึแม่ อืม อืม ดอก ขึ้นหลายละข้างเทิงติดบ่ติดยังบ่รู้แต่ข้างล่างนี่ บานละ ดอกนี่กำลังบาน ดอกใหญ่เติบเดะนี่ ดอกใหญ่น่ะ โอ้ อันนี้ คิดว่าเพิ่นสิอั่นบ่ยัง โอ้ยร้อนร้อนแขน อือ อันพู้นก็สิบานละ ว่าแต่อั่น ดอกเพิ่นอั่นไหม้ไปสองดอก ดอกน้อยบ่อยู่ไหม้สองดอก โอ้ยร้อนหลัง เข้าบ้านละ เดี๋ยวสิได้ไปเอาดินมาเพิ่ม เพราะว่าสงสัยดินนั่นข้างล่างเพิ่นเป็นไม้เดะนะไม้ มันแข็งบ่ จริงๆปลูกใส่จั่งซี้มันสินี่เดะ เดี๋ยวบำรุงใหม่ บำรุงดินใหม่ เพราะว่าปีนี้เอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเทราดหลายละ ปีหน้าละงามแน่นอน หนูก็เข้ามาอยู่บ่เซาเดะ ต้นบักหุ่งต้นนี้ใหญ่ขึ้นหลาย ใหญ่แรง ค่าเก็บได้นะปีหน้านะ เดี๋ยวหาวิธีเฮ็ดจั่งใดที่เก็บได้ปีหน้า ถ้าหิมะตกใส่ก็สิตายจั่งซี้นะ เข้าหน้าหนาวย้านเพิ่นตายเฮ็ดจั่งใด ต้นเพิ่นใหญ่พร้อมนะ เอาหยังคุมก็บ่ได้ละ ต้นใหญ่โพด มันบ่คืออั่น ต้นนั้น ป๊าด ตกใจเบิด โอ้ยย่างไปย่างมา อันนี้ไปอันนี้มา มาจนได้ เดี๋ยวเด้อ โตบักใหญ่มาแอบอยู่แต่ยามใดล่ะนะ เดี๋ยวเบิ่งว่าอั่น ขี้อิหยังซั้นดอกพู้นน่ะ โตบักใหญ่หนึ่ง ปาดปาด ตกใจ ปาดคือสิอิ่มเนาะ อืม ไปลี้อยู่ไสคือได้โตใหญ่ปานนี้ ปาด แสดงว่าอยู่ข้างล่างเด้เนาะ คืออยู่พู้นทางพู้นน่ะ ปาดปาดปาด บ่กล้ามุดเข้าไปแล้วเด้อทีนี้ โตใหญ่ปานนี้ เอ้ยขนลุกเข้าบ้านละ ทั้งแดด ไปกุงจุงกังจังอยู่บ่เซาเด้มุมนั่น อืม ปาดโธ่ บ่กล้าไปแล้วที่นี่ เดี๋ยวสิเอาตะเกียบไปคีบเพิ่นไปทิ้งหม้องอื่นอยู่ บ่กล้าจับดอก ตกใจเบิด ไปกุงจุงกังจังอยู่นั่นอยู่บ่เซาเด้ มื้อวานนี่ก็ไปเด้ ไปเฮ็ดอันนั้นฉีดยานั่นแสดงว่าเพิ่นนั่น ไปลี้จนว่าเพิ่นใหญ่เนาะไปลี้มาจนได้เนาะลี้อยู่มุมพุ่นล่ะข้างในพุ่นล่ะบ่เห็นเพิ่นน่ะเพิ่นเขียวแหม อืม บ่ย่างออกไปแล้วทีนี้ ต้องได้ โอ้ยขนลุก ปีที่แล้วหลายกว่านี้เด้ แม่นบ่คือปีใด ปีที่แล้ว อืมคิดว่าปีอาทิตย์ปีที่แล้วคืออืม ปีใดวะ สองปีที่แล้วบ่ คือจั่งใดนี่ล่ะ โตจั่งซี้ล่ะ เป็นสามสิบสี่สิบโต อุ้มลุ่มอยู่นี่ นี่ อยู่อั่น ต้นอัน ต้นส้มนี่ตอนแต่ก่อนเพิ่นยังน้อยอยู่ โอ้ย ต้นบักกูด ต้นบักกูดก็แสดงว่ามีเด้นั่นน่ะนะ อืมต้นบักกูดถูกฝนนั่นยอดงาม ปาด จริงๆบ่เห็นเด้นะข้าบ่เห็นขี้เพิ่นนะ เห็นขี้เพิ่นก็เลยเห็นโต สิออกมาเบิ่งดอกอันบักฮุ่งเห็นแมงบ่งพร้อมอีกงึดละ มันไปอุ่มลุ่มอุ่มลุ่มอยู่ในต้นอัน ถั่วเด้อล่ะ เห็นย่างมุดไปมุดมาอยู่ โอ้ขาเพิ่นใหญ่ขึ้นมานี่สิเฮ็ดจั่งใดเนาะต้นส้มนี่เนาะสิบ่ สิอั่นบ่อั่นเต็มต้นเลยบ่ <laughs> สิบ่อั่น กล้าย่างผ่านบ่โอ้ย จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงว่าสิอั่นเฮ็ดใหม่อีก เทอั่น ใส่ไปหลายขวดแล้วอยู่ทางพู้นก็มีเดะหน้าบ้านก็มี หน้าบ้านก็ใช้ แล้วก็เฮ็ดใหม่ เติมใหม่เรื่อยๆว่าแต่อันนี้ใช้ไปยังบ่ได้เติม เดี๋ยวต้องเอาหัวอาหาร ตีไข่กับผงชูรสมาใส่ไว้ แล้วเอาหัวเชื้อทิ้ง เทใส่ให้เพิ่นแดงขึ้น พอขาหื้อพวกนี้ออกเบิดแล้วเดี๋ยวเทราดใส่ขี้ดินไว้เลยทีนี้ ให้เพิ่นเป็นปุ๋ย ขี้ขี้ไก่เดือนสิได้หลายๆนะ โอ้ย มันดอกบักฮุ่งแสดงว่าจักมื้ออื่นมื้อฮื้อมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ดอกเพิ่นอันขาวๆเพิ่นก็สิโลนออกทิ้งแล้วเด้เนาะ ทิ้งทิ้งดอกแล้วเด้เนาะก็สิยังแต่หน่วยบักฮุ่งเนาะที่นี่เนาะ เว้าแล้วก็อยาก อั่น ม้างต้นข้าง ข้างถั่วทิ้งอยู่ดอกนี่ เกะกะอีหลี หน่วยก็บ่มี กินมื้อนี้บ่แซ่บซ้ำ มัน มันเหี่ยวหั้นแหม มันบ่กรอบ ปีที่แล้วอยู่หน้าบ้านอยู่หม้องน่ะ กรอบเดะ หน่วยสีเขียว อันนี้หน่วยสีดำ ปลูกสีดำ สีเขียวก็มีเดะ มีต้นเขียวต้น ต้นดำ อันที่มันติดน่ะเป็นหน่วยดำ หน่วยเขียวอยู่ สงสัยอยู่มุมพู้นล่ะ สิ้นเดือนแปดนี่ล่ะ ค่าบ่มีผลผลิตอิหยัง บ่มีหน่วยให้จักหน่วยนี่ตัดทิ้งโลด ลงผักบุ้ง ว่าแต่ลงผักบุ้งต้องหาแนวมาแอ้มเด้หนู ที่นี่หนู มันยังมาบุกเรือนอยู่เดะ หนู หนู ขยะเนาะ บริษัทขยะอยู่ข้างข้างนี่มันก็เล่น โอ้ พู้นน่ะเพิ่นไต่ อุ๊ย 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 เพิ่นสิไปไสล่ะน่ะ ฮึ นางสิไปไสล่ะ หาแนวกินเดะเนาะ ขี้ก้อนใหญ่ปานนั้นพู้นน่ะ ขี้เพิ่น เอ้ ป๊าด ดีนะมันบ่หล่นใส่หัว รึหล่นใส่ก็บ่รู้แหล้วเนาะ ไปมุดมุดยับยับอยู่ มื้อวานนี่ก็ไปก้มก้มเงยเงยอยู่นั่น ไป อั่น นี่ ว่าแต่บ่เห็นน่ะ บ่เห็นขี้เพิ่นพร้อมล่ะ แสดงว่าเพิ่นหัวกะมารึจั่งใด โอ๊ย ไปลี้จนใหญ่นะ อุตส่าห์ อั่น จัดการเบิดแล้ว เพิ่นไปลี้มาจนว่าเพิ่นใหญ่จนได้ ออกมาเบิ่งดอกบักหุ่งนี่ล่ะ ก็เลยเห็นนางซะ จัดการไปละ เข้าบ้านกิน อั่น ซั่วขนมเส้นต่อก่อนจ้า